คุณแม่ผมเนี่ยหกล้มเกิดอุบัติเหตุแท้งตอนเจ็ดเดือน แบบมีนักสังคมสงเคราะห์มาปรึกษาพ่อผมมาให้คำปรึกษาพ่อผมเลยว่าให้ทิ้งผมไปเถอะพูดอย่างนี้เลยจริงๆคุณพ่อผมบอกเลยว่าไม่ได้ผมจะเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดก็ออกมาก็มีความพิการแขนขาลีบ เราไปโรงเรียนแต่เช้าเนี่ย โดนเพื่อนล้อตลอดไอ้เป๋มาแล้ว ไอ้ง่อยมาแล้วถ้าเราไปจมปากกับคำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเนี่ยเราก็คือไอ้เป๋ไอ้ง่อยอยู่วันค่ำสักวันเขาต้องไม่เรียกเราอย่างแบบนั้น มันมีโต๊ะปิงปองอย่างหลังโรงเรียนเราก็เลยไปลองตีดูลองเล่นดู เฮ้ย มันไม่ขัดกับความพิการของเราเฮ้ยมันสนุกเว้ย เรามีความชอบที่จะเล่นปิงปอง เฮ้ยเราเราเหมือนแบบมีจุดยืนของเราแล้วพอป หก มันมีแข่งกีฬาสีกับคนปกติเลยนะ เราเราก็ลงแข่งขัน ลงแข่งขันปรากฏเราได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาสี เหรียญทองในการเหมือนแบบเป็นจุดประกายจุดประกายว่าเอ้ยเราสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้นะแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนหอวังโดยโควต้าช้างเผือก โควต้าช้างเผือกคือโควต้ากีฬาของคนปกตินะไม่ได้ร่วมกับคนพิการเราก็ไปคัดร่วมกับคนปกติเลยเราคัดได้ที่โรงเรียนหอวังเราก็ได้เข้าเรียนโรงเรียนหอวัง ติดทีมชาติครั้งแรก ตอนมสองอายุประมาณสิบห้า เราเพิ่งมารู้ว่ามีกีฬาคนพิการเราก็ไปแข่ง ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่เรามองเห็นได้ว่าเราสามารถพัฒนากับกีฬาชนิดนี้ได้เรากลับมาเราวางแผนซ้อมอย่างจริงจัง เราก็ฝึกซ้อมในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ ไปแข่งขันเราก็ได้เหรียญทองในครั้งแรกตอนนั้นเลยแต่ทีนี้เราก็วางแผนยาวเลยว่า เอ้ยมันมีอาเซียนนี่แล้วทุกครั้งที่มีเอเชียนเกมก็จะมีเอเชียนพาราเกมของคนพิการนี่ หลังจากโอลิมปิกเกมก็จะมีพาราลิมปิกเกมนี่วางแผนต่อมาสี่สองปีก็ได้แชมป์เอเชียนเกมแชมป์เอเชียเลย ตอนนี้กลับไปโรงเรียน เราได้ถูกเชิญไปยืนหน้าเสาธง พี่เขาไปแข่งมาน้องเขาไปแข่งมาเนี่ยได้เหรียญทองเนี่ยขนาดร่างกายเขาไม่สมประกอบเขายังสามารถทำให้ชื่อเสียงกับประเทศชาติได้เลย นี่แหละวันนั้นแหละที่ทำให้จากคำที่ว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเปลี่ยนเป็นอ้าวนักกีฬาปิงปองนี่น้องเขาเก่งนี่พี่เขาเก่งจังเหมือนแบบโอ้โหผมแบบมี มีแรงบันดาลใจกับตัวเองขึ้นมาอีกที่เราทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีจุดยืนในสังคมได้ เราไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอน เราชนะสเปน สามต่อศูนย์ เซตในรอบชิงชนะเลิศคือแบบตอนนั้นคือถือว่าเป็นที่สุดของพาราลิมปิกเกมมันใหญ่ที่สุดเนาะเทียบเท่าโอลิมปิกเราได้เหรียญทองเนี่ยถือว่าสุดยอดผมวิ่งเข้าไปกราบโค้ชเบิร์ตผมมองว่าถ้าเกิดไม่มีโค้ชเบิร์ตมาคอยแก้เกมอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเราไม่ประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้แน่นอน เพราะว่าคนพิการหลายๆคนเนี่ย ยังไม่กล้าที่จะออกมาสู่สังคมเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเขาทำไม่ได้ แล้วตัวคุณได้ลองทำดูหรือยังก่อนที่จะบอกว่าทำไม่ได้ ผมใช้คำนี้เสมอให้ลองลงมือทำซะก่อนก่อนที่จะบอกว่าทำไม่ได้ถึงแม้บางคนขาจะไม่มีแขนจะไม่มีแต่สมองเขายังมีเขาออกมาทำในสิ่งที่เขา ถนัด สิ่งที่เขารักแล้วทุ่มเทกับมันผมว่าทุกคนเนี่ย สามารถทำประสบความสำเร็จได้เหมือนผมเหมือนกัน